เราไปร่วมงานทอดผ้าป่าข้าวเม่าทอดของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงบ้านป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี เพื่อสืบสานประเพณีลอยกระทงทำบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอด เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม ที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า 100 ปี วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 เวลา 7 นาฬิกา ที่ศาลาการเปรียญวัดป่าหวายทุ่ง ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงพล แป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นำหัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชน ชุมชนลาวเวียงบ้านป่าตาล ตำบลป่าตาล ได้มาร่วมแห่ข้าวเม่าทอด และกระทงใบตอง ร่วมทำบุญตามประเพณีบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอดในงานประเพณีลอยกระทงลาวเวียงบ้านป่าตาล โดยก่อนประกอบพิธีประธานในพิธีได้นำพุทธศาสนิกชน ผู้มาร่วมงานยืนถวายความอาลัย และน้อมสำนึกในมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นเวลา 93 วินาที ประเพณีลอยกระทง ทำบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอดของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงบ้านป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรีในครั้งนี้ เป็นการอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอดให้คงอยู่ ซึ่งเป็นการสืบทอดศิลปะการแสดงทางวัฒนธรรม ส่งเสริมรายได้ให้แก่ศิลปินพื้นบ้าน ก่อให้เกิดความรักความสามัคคีขึ้นในชุมชน ซึ่งประเพณีผ้าป่าข้าวเม่าทอดนี้ ในงานประเพณีของลอยกระทงลาวเวียงบ้านป่าตาล ซึ่งชาวลาวเวียงบ้านป่าตาลนั้น เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพมาจากเวียงจันทน์ ประเทศลาว ได้ร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่องกว่า 100 ปีแล้ว ซึ่งจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ซึ่งชาวลาวเวียงบ้านป่าตาลจะรวมกันจัดงานทำบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอดเพื่อจัดหารายได้ หรือปัจจุปัจจัยถวายแด่พระวัดป่าหวายทุ่ง ในการทำนุบำรุงวัดในพระพุทธศาสนา โดยก่อนงานวันงานชาวบ้านจะช่วยกันจัดกองผ้าป่า ประกอบไปด้วยวัสดุในการทำข้าวเม่าทอดได้แก่ กล้วยไข่ ข้าวเม่า มะพร้าว น้ำตาล ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ แป้งมันหรือแป้งเท้า และน้ำมันพืช จัดเป็นกองผ้าป่าแห่ไปตั้งที่ศาลาการเปรียญวัดป่าหวายทุ่ง และชาวบ้านจะช่วยกันทอดข้าวเม่า เพื่อจำหน่ายหารายได้ ถวายวัดในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 และร่วมกันทำกระทงใบตอง ตกในตอนกลางคืนก็จะร่วมกันลอยกระทงในลำน้ำ เพื่อเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคา สำหรับประเพณีบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอด เป็นความเชื่อของทางพระพุทธศาสนา โดยในอดีตชาวบ้านมีอาชีพทำนา ปี เมื่อถึงฤดูกาลข้าวออกรวงตั้งท้อง และมีลักษณะของเมล็ดข้าวที่เป็นดำเนินยังไม่แก่จัด ชาวบ้านแต่ละบ้านก็จะลงมือเก็บเกี่ยวข้าวดังกล่าว มารวมกันที่วัดเพื่อทำเป็นข้าวเม่า และรวมกันตั้งเป็นกองผ้าป่าขึ้น โดยทำพิธีทอดผ้าป่าข้าวเม่าทอด ถวายพระที่วัดป่าหวายทุ่ง โดยมีความเชื่อกันว่า การที่ได้นำผลผลิตทางการเกษตรคือข้าวที่ได้จากการทำนา เป็นข้าวที่ออกใหม่ แล้วนำมาทำเป็นข้าวเม่าทอดถวายพระ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการประกอบอาชีพทางการเกษตร และความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวอีกด้วย นี่คือบรรยากาศในการทำข้าวเม่า เพื่อมาทอดและถวายพระ และจำหน่ายเพื่อหารายได้ในการทำนุบำรุง หรือบำรุงพระพุทธศาสนา ในการที่ตรงไหนชำรุดทรุดโทรม ก็มาช่วยกันฟื้นฟูวัด นี่ถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงบ้านป่าตาล เพื่อทำให้ลูกหลานได้เห็นเป็นวัฒนธรรม เพื่อเป็นการสืบทอดต่อรุ่นสู่รุ่นนะครับ นี่ขนาดทำกันมาอย่างยาวนานกว่า 100 ปีแล้วนะครับ นี่คือกลุ่มเยาวชนและกลุ่มนักเรียนในพื้นที่ของตำบลป่าตาล ที่มาร่วมกันสืบทอดและสืบสานประเพณีอันเก่าแก่ของชาวตำบลป่าตาลเอาไว้ ซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ก็ยังคงมีการจัดกิจกรรมที่เหนียวแน่นกันอยู่ตลอดเวลา ในการจัดกิจกรรมต่างๆ และประเพณีที่ดีงามของวัฒนธรรมเก่าแก่ของชุมชนตนเอง เพื่อไว้สืบทอดให้ชนรุ่นหลัง และให้กับเยาวชนและเด็กๆ ได้สืบทอดกัน และนี่คือบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอด